สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดียามค่ำๆนะคะ สวัสดีนะคะ สิบเจ็ดจุดห้าแปด นนะคะ หาโมงแรงหาสิบแปดนาทีพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเบิงท้องฟ้าสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสีชมพูตะวันลับฟ้าไปแล้วนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง พระจันทร์ขึ้นแล้ว พระจันทร์บ้านแม่ใหญ่ใหม่ขึ้นแล้วค่ะ นานพระจันทร์อยู่เฮิงนี่ ขึ้นแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่ใหม่ขึ้นมาตัดอันต้นไม้ค่ะนี่ ตัดต้นไม้ อันนี้ต้นต้นสุพรรณิกานะคะ ทุกคน ต้นสุพรรณิกาบ่รู้ว่าสิตายหรือเปล่าเบิ่งตัดออก เดี๋ยวค่อยให้น้ำเยอะๆเอานะคะ มันไม่น่าจะตายหรอก เอาเอาสายยางมาต่อใส่ได้ลูก เอาใส่ต้นสุวรรณิกานะเพราะว่าเรายังอยากได้มันอยู่ แต่ที่ตัดเหตุผลที่ตัดมันเกะกะค่ะ นี่แม่ใหญ่ใหม่จะเล่นบาสนะคะ ออกกำลังกาย เจ้าของอ้วนแล้วก็เลย ตัดต้นดอกปีดนี่ค่ะทุกคน อันนี้ต้นดอกปีดหน้าบ้าน แล้วก็สุพรรณิกานะคะ เอากับหลานไส้พากันง้มกันอยู่สองป้ากับหลาน ป้ากับหลานซอยกันอยู่นี่แหละที่แรกพูนพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหม่องพุ่นก่อนอันดับแรกก็คือว่าต้นพวงครามนะคะ อันยานางแล้วก็ต้นเข็ม เอาโอ๊ตดึงดึงออกจากลุงหน่อย ลุงมาแล้ว ดึงนี่ดึงถอยหลังมานี่ ดึงอันเนี้ย ดึงถอยหลังไปก่อนให้ให้ลุงเขาได้เข้าบ้านได้ก่อน เข้าบ้านพันได้ไปกลางหน้ามาได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่เอาเลื่อยคมบอเพิ่นเอาเลื่อยไฟฟ้ามาจะคมบ่คม ดึงอันนี้ออกจากป้าก่อน ลงบ่ได้มันคา เออ ดึงออกไปอย่าเฝ้าอย่าอึ๊บเอา <laughs> อึ๊บโอเคโอเคเอาได้ได้พอสิมุดลงไปจะได้อยู่ดอก
เลื่อยได้บ่
เลื่อยบ่คมแม่พ่อ
บอกว่ามันไป
มันไปเลื่อยอะไรมามันถึงไม่คม
เลยอินทผลัม
อ๋อโอดว่าอยู่แต่แต่ต้นไอ้นี้น่าจะเข้าอยู่นะไอ้ต้นไอ้ดอกปีดแหมเออกดลงไปหน่อยใช้แรงใช้แรงช่วยหน่อย ได้บ่ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วได้สนามบาสแล้ว เว้ยสิได้ออกกำลังกายแค่ละป๊าดกำลังเป็นมาเป็นดอกงามๆดอกปีดกำลังเป็นดอกสวยอยู่
เอาตามฟัน
เอาลงมาแล้วฟันมาแล้วจัดการแล้วค่ะพี่น้อง
บอกว่าเดี๋ยวออกในต้นนะ
จัดการเรียบร้อย ต้นต้นดอกปีดนี่แหละที่มันยื่นออกมา
ว่าอย่าไปดอก
บอกก็อยากมันมันสูงมันไม่ตายหรอกเดี๋ยวรอน้ำลดอีกเดี๋ยวก็แตก เพราะว่ามันมีกิ่งก้านน้อยๆแน่ๆที่ยังมีใบอยู่
ฟันแล้วก็ฟันออกหมดเลย รอได้แล้วโอ๊ต ฮะ ใส่รองเท้าดีๆนี่จัดตรงนี้ดีๆแล้วตรงใส่นอกไป นะครับ ยางตรงนี้ไปรอไว้ตรงนี้
อะไร อะไร ดอกปีด ว้าดหอมชื่นใจ เอาลงหมดเลยนะคะ โอ้ ค่ำแล้วแถวบ้านนอกเงียบกิ๊บค่ะแถวบ้านแม่ใหญ่ใหม่ เงียบกิ๊บเลยนะคะ ตะวันตกดินแล้วสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะฝากช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ด้วยนะคะ วันนี้เป็น มื้อสันวันดีค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ติดตามครบหมื่นวันนี้ค่ะพี่น้องมื้อนี้ครบหมื่น อันผู้ติดตามค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตามช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ให้กำลังใจช่องน้อยๆของแม่ใหญ่ใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆ ตะวันลับฟ้าแล้วนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วเนาะ นู่นพระจันทร์ พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องพุ่น ดวงจันทร์วันเพ็ญร้อยเด่นอยู่ในนภา ขึ้นเรียบร้อยนะคะ อันอันนี้แม่นไก่อยู่ค่ะพี่น้องเป็นบ้านไก่ นี่มันจะขึ้นอยู่ต้นไม้เนี่ย ไก่บ้านแม่แม่ใหญ่ใหม่ เออ สิจับกินก็บ่ได้ดอกพี่น้องมันแคะมันอยู่เทิงต้นไม้ อยู่ต้นมะม่วงกับต้นอันนี้แหละ เขาเรียกต้นอะไรหูกระดุงหูกระดิ่งอะไรนี่แหละ โอ้ยคันบัดทีเนี่ยพี่น้องสิได้ไปอาบน้ำเด้ คันคันคัน นี่ล่ะค่ะ จะเอาไว้ออกกำลังกาย แล่นแดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แดเดินวิ่งออกกำลังกายแล้วก็จะ ได้ใช้แป้นบาสนี่แหละ อันพอได้ พอได้แล่นนำลูก เอาหมาไอ้ดำ ไอ้ดำมุด อันนี้ดอกสุพรรณิกา นี่แหละดอกเขาสิบานกลางคืนเด้ จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อย เอาน้ำเลี้ยงให้เขา โตใหม่นะคะ เพราะว่ามันสูงโพด โล่งเลยค่ะเนี่ยเห็นอันนี้ปาล์มหางกระรอกค่ะ อ่าจะมีปาล์มหางกระรอกนะคะ ไอโซนโน้นเห็นใบโน่นก็คือ ต้นลำดวนนะคะ ต้นลำดวนก็สูง นะคะ ลำดวนนี้สูงมากแล้วนะ ต้นลำดวน เอาขยับขยับรถออก ลากกิ่งไม้ไปเก็บบัดทีนี้พี่น้อง เอาเพื่อสุขภาพนะคะเนี่ย ที่ได้ใส่ เป็นบาทให้เป็นประโยชน์ คันแขนพี่น้อง อืดคันยิบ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 เลย ใบมันสักๆเนาะ ใบอันเนี้ยมันสักๆมันเป็นเหมือนกระดาษทรายนี่ไหมพี่นี่นี่
ไปบ่ละโอ๊ตไปได้บ่
ใบสุพรรณิกา
ฝันดีบ่
ไปได้ไปได้อยู่นู่น ลากตลาดตลาดไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไหมพี่น้อง ใบสุพรรณิกามัน สักๆคันๆโอ๊ยบ่ไหว สิไปอาบน้ำก่อน ลากได้ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวก็เรียบร้อยค่ะสอง ลุงกับหลานเฮ็ดต่อไปอาบน้ำก่อนเด้อบัดนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ